ครับก็ ขอขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ มีเรื่องแถลงต่อเนื่องจากกรณีของเพื่อนสมาชิกพรรคนะฮะเมื่อวานที่ ไปยื่นเรื่อง ทางปปช.ว่าขอให้ดำเนินการ ตรวจสอบไต่สวนเรื่องข้าวเนี่ยนะครับให้มันมีความเที่ยงธรรมอะไรในทำนองนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นะก็ทางท่านวิชามหาคุณนะครับก็คงจะได้ให้สัมภาษณ์ มาในสื่อแล้วก็ ในเว็บปปช.ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาลงวันที่ ยี่สิบห้า คือเมื่อวานจำนวนสองชิ้นข่าว นะครับก็คือข่าวหนึ่งก็เป็นเรื่องของชี้แจงว่า กรณีของ โครงการจำนำข้าวเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ มีการยื่นมาตั้ง เป็นปีแล้วซึ่งอันนี้คิดว่าคงไม่จริงอย่างนั้น นะครับเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยเอกสารที่ยื่นถอดถอน ท่านนายกยิ่งลักษณ์เกี่ยวกับกรณีจำนำข้าวน่าจะเป็นเอกสารฉบับลงวันที่ สิบห้า พยห้าหก นะครับซึ่งก็ห่างกันอยู่ไม่กี่วัน นะครับแต่ว่าจากวันที่ตั้ง นะมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการกับวันที่รับทราบข้อกล่าวหามันก็ห่างกันประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันอย่างที่มีข่าวไปแล้วเพราะนั้นกรณีนี้เนี่ยนะครับที่ทางท่าน วิชาเนี่ยนะครับมาแจงเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่ยังคลาดเคลื่อน ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็การที่จะไปอ้างกรณีว่าเป็นคำกล่าวหาเดิมของนายสมศักดิ์ที่กล่าวหาเรื่อง จี ทู จี นั้นมันคนละประเด็นนะฮะการกล่าวหาในเรื่องของถอดถอนมันก็ต้องใช้เรื่องของสสเข้าชื่อนะครับซึ่งสสเข้าชื่อเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ซึ่ง อาจารย์วิชาเนี่ยท่านก็ไม่ได้ชี้แจง นะครับว่า คนที่พ้นสสไปแล้วหกคนและไปเข้าชื่อด้วยเนี่ย จะว่ายังไงจะเป็นคำร้องที่เสียไปหรือไม่เหมือนกับกรณีว่า เสียบัตรแทนกันแล้วทำให้มติแก้รัฐธรรมนูญเสียไป แต่เมื่ออาจารย์วิชาไม่แก้ไขแต่ว่าทางประชาธิปัตย์กลับไปมีแถลงซึ่งก็ก่อนหน้านั้นไปสักไม่กี่วันนะวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับที่เว็บไซต์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่ากรณีที่ ผม กล่าวหาว่านะครับหรือให้ข้อเท็จจริงว่ามีรายชื่ออดีตสสนั้นเนี่ยนะทางทีมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็บอกว่า เรืองไกรในสุดมั่วไร้สาระนะครับก็ว่าไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่บอกก็คือ ก็บอกว่าถ้ามีชื่อนะอดีตสสที่เป็นแกนนำกปสนะฮะเขาก็บอกว่าก็ขีดค่าชื่อแล้วก็เขียนกำกับไว้ว่าลาออกก็คงจะใช้ได้ นี่คือคำตอบของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็อยู่ในเว็บไซต์ก็เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าผมสนใจที่ว่าปปชมากกว่านะครับทีนี้ กรณีของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีภาพนะครับการยื่นเนี่ยนะครับ สมัยนั้นเนี่ยคุณจุรินทร์เป็นคนนำหนังสือของคุณอภิสิทธิ์ไปยื่น นะยื่นก็จะไปยื่นที่ทาง ของคุณ สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับแต่ในข่าวก็บอกว่าวันที่สิบห้ากยเวลาบ่ายสองเนี่ยก็ไปยื่นเรื่องนะครับแต่ก็ระบุนะว่ามีจำนวนร้อยห้า ร้อยสี่สิบหก แต่ข้อเท็จจริงที่เห็นเนี่ยในหนึ่งร้อยสี่สิบหกที่แถลงข่าวมีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองคน นะครับก็คือเกินมาที่ออกไปแล้วนะครับก็เป็นภาพข่าวอันนี้ของสำนักข่าวหนึ่งนะฮะก็คือตอนที่ไปยื่นถอดถอนเรื่องจำนำข้าวนั่นก็คือปรากฏเอกสารจากบุคคลที่สามที่ชัดเจนว่าสิ่งที่ท่านวิชาแถลงเนี่ยมันไม่น่าจะตรง นะครับไม่ใช่เรื่องของปีที่แล้วทีนี้ปีที่แล้วที่เขาอภิปราย นะครับก็เป็นการยื่นของคุณจุรินทร์เหมือนกันนะครับแต่ยื่นที่ท่านสมศักดิ์เกียรตินนท์นะครับเป็นญัตติขอเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่เก้ากยห้าห้าอันนี้ก็ยังปรากฏเป็น หนังสืออยู่ในเว็บไซต์พรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นจะอันนี้จะระบุชัดว่าที่อาจารย์วิชาบอกว่า ของปีก่อนเนี่ยไม่ใช่แน่ นะครับเพราะการอภิปรายเมื่อพฤศจิกาปีที่ปีที่สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้นนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องข่าวนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนก็อาจารย์วิชาก็คงต้องไปทบทวนข้อมูลหรือว่าให้ทีมงานเนี่ยไปค้นคว้าข้อมูลนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยจากที่เพื่อน นะครับสมาชิกพรรคเนี่ยไปไปยื่นท่านวิชาว่าของสมัย นายกอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับท่านก็เอาเอาเอกสารมาแถลงเป็นสองหน้านะครับในข่าวปปชวันเดียวกันเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเนี่ย เอกสารทางกรมการค้าต่างประเทศก็ดีอคสก็ดีอตกก็ดีเนี่ยยังไม่ได้รับเอกสารนะครับก็กำลังเร่งเร่งกันไปซึ่งก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหลายๆด้านนะครับแล้วก็ อยากจะเอาเรื่องนี้ฝากบอกอาจารย์วิชาผ่านนะครับตรงนี้ไปเลยว่า ท่านควรจะไปดูจากต้นเรื่องก่อน นะครับต้นเรื่องเนี่ยนะครับที่ไปค้นมาคร่าวๆเนี่ยนะครับก็คือ สมัยท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะก็จะมีข่าวคณะรัฐมนตรีอยู่วันหนึ่ง คือสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ประชุมกันที่ทำเนียบนะครับมีเรื่องเศรษฐกิจนะครับวาระที่ยี่สิบสาม เป็นเรื่องแนวทางการประกันราคา การประกันภัยข้าวเปลือก นะครับกับเรื่องนะครับวาระที่ยี่สิบหกเป็นเรื่องผลการดำเนินการโครงการ ผมอ่านไม่ผิดนะรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังปีห้าสอง นะครับตอนนี้พอเข้าไปดูในเนื้อหาของระเบียบวาระที่สรุปเป็นที่ประชุมที่อยู่ในเว็บไซต์ทั่วไปนะครับวาระที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับก็มีแนวทางว่าจะประกันราคาข้าวเปลือก นะครับหรือมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรขายข้าวเปลือกราคาสูงขึ้นเพื่อเป็นการใช้กลไกตลาดรักษาเสถียรภาพนะครับ แล้วก็เพื่อลดภาระงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาล ตอนนี้รูปแบบโครงการมีข้อน่าสังเกตมากเลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เรียนบัญชีมาก็ดูตัวเลขแล้วก็เกิดความสงสัยนะครับ รูปแบบโครงการอยู่ในหัวข้อ หนึ่งจุดสาม เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เป็นเรื่องประกันราคาเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งจุดสามจุดสอง จำนวน สองแสน ตัน ต่อราย สองแสน ตันต่อรายดูไม่ผิดนะฮะเป็นคอมมาไม่ใช่จุด นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข่าวที่ที่อยู่ในมติครม.นะครับแล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาท ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่ได้พินิจพิเคราะห์อะไรมากมายเนี่ยเราก็คงว่าเอ๊ะ สองแสนตันก็คือสองแสนตัน แต่คำว่าต่อรายเนี่ยนะฮะ หมายความว่า ข้าวเปลือกหนึ่งตันข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยถ้าหนึ่งไร่ ทำได้หนึ่งตัน เกษตรกรต้องมีที่ถึงสองแสนไร่ มันเป็นไปได้ไหม นี่เอกสารครม.นะครับแล้วเรื่องอย่างนี้อาจารย์วิชาหรือปปชเนี่ยจะสะดุดใจหรือไม่สตงจะสะดุดใจหรือเปล่าการตั้งเรื่องโครงการเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆในวาระที่ยี่สิบหก นะครับ ผลการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรัง นะครับ ก็อธิบายความว่าเนี่ยปริมาณรับจำนำตั้งแต่สิบหกมีนาถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมห้าสองมีปริมาณรับจำนำทั้งสิ้น สามล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปด ตัน เป็นอคสเนี่ย สองล้านสามแสนแปดหมื่นกว่าตันเป็นอตก หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นกว่าตัน นะครับราคา รับจำนำตันละ หนึ่งหมื่น บาท เอาเรื่องนี้มาแถลงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะให้ทางปปชเนี่ยกลับไปดูมติครม.ดังกล่าวว่าอันนี้เป็นต้นเรื่องที่จะต้องไปตรวจสอบและไม่ได้คิดว่าไม่มีน้ำท่วมนะครับเพราะผมเอามาก็ยังแห้งอยู่นะเอกสารก็ยังแห้งๆได้นะครับอันนี้ก็ขอให้ปปชเนี่ยไปดูว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยหนึ่ง การประกันราคาข้าวเปลือกเนี่ยตัวเลขสมจริงหรือไม่สองการรับจำนำสมัย คุณอภิสิทธิ์ปปชจะตรวจสอบเช่นเดียวกับรัฐบาล ของนางสาวยิ่งลักษณ์หรือไม่นะครับอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตแล้วก็ขอเน้นย้ำนะครับทั้งปชปและก็นะครับปปชเนี่ยควรจะออกมาแถลงเรื่องนี้เพราะเอกสารเรื่องนี้ตอนนี้ผมกำลังได้รวบรวมเข้ามาเยอะมากนะครับรวมทั้งก็กรณีที่ นะครับทางพรรคได้แถลงวันก่อนนะครับเรื่องแสนแสนกว่าล้านยังค้างอยู่เรื่องหนี้สาธารณะอะไรพวกนี้นะครับก็กำลังติดตามอยู่แล้วก็จะพันไปถึงโครงการไทยเข้มแข็งที่ใช้งบประมาณส่วนนี้ไปด้วยนะครับก็ขออนุญาตแจ้งให้ทราบครับขอบคุณครับ